Why? Why? Why?
<laughs>
<laughs> เอา Why? Why? เอา เอา ถ่ายวิดีโอเหรอ
เห็นป้าเปล่า มองเห็นเปล่า
ยังไม่เห็น
เห็นไหม เห็นป้าไหมเห็นป้าไหม
ได้ยินแต่เสียง
มองเห็นป้าเปล่า มองเห็นป้าเปล่ามองเห็นป้าเปล่า คิ้วไปไหนนะคิ้วไปไหนนะ
คิ้วไหนเนี่ยคิ้วไหนเนี่ย
คิ้วไปไหนวะ
คิ้วไหนเนี่ยคิ้วไหนเนี่ย มีแต่ตรงเนี้ยเหมือนกันเลยอะ
คิ้วป้าก็ไม่มี เออ ไม่ให้คิ้วมาด้วย
มีตรงนี้เหมือนกันเลยเนี่ย
ร้องทำไมร้องทำไม ยิ้มก่อนยิ้มก่อนเล่นเล่นกันก่อนคุยก่อนนะ คุยกันก่อนนะ เอ้า